อดทนต่อคำที่มันด่าว่าเนี่ยมันเจ็บปวด แต่บางทีแรงอดทนเนี่ยมันก็ยังฝึกได้นะแต่เวลาอดทนต่อคำเยินยอหรือสรรเสริญพวกนี้ บางทีมันหอมหวาน มันอดทนไม่ได้มันก็จะเสพติด คำเยินยอคำ ชื่นชมเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้เรากลายเป็นคนที่ นะหลงไปกับคำชมแล้วก็เหมือนบ้ายอเนาะ ใช้ชีวิตไปก็ต้องมีคนชมถ้ามีคนชมเนี่ยเราใช้ชีวิตต่อไม่ได้ ต้องมีคนให้ความนะฮะ ชื่นชมให้การอะไรต่างๆอันนี้ก็จะกลายเป็นปัญหาทันที เพราะฉะนั้นตัวหลักๆของปัญหาเรื่องของ การชื่นชมเนี่ย โดยเกินจริงหรือเยินยอเนี่ยอันนี้ต้องระวังเลยเพราะว่ามันจะกลายเป็นประเภทที่หิวคำชม นะไม่รู้ตัว นะซึ่งมันก็จะเกิดโทษ